แกก่อนเลย
ยะลากรุงเทพหมอก็มา
มามาหาหมอเนี่ย
อืม ไม่ใช่หมอมาที่นี่ของเขต
อ๋อให้อายีทำให้
อืม
มาก็เยอะแยะรอนะ
อืม
ก็บินโดนเลย
นั่นนี่รูปใครอายี
ฮะ
ข้างบนนั่นรูปใคร นี่รูปภาพนะ
อะไรแบบเขาขึ้น
สวยอ่ะ
ไม่มีเดียว
สวยอ่ะ
ไม่ก็
ตอนเดียว
这个
อ่า
阿妈
มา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 
มา
มามายีอ๋อ
แม่
เป็นคอม
ให้อังกฤษจับไป
อ๋อ
แท้จริง
ตอนนี้
เสียชีวิต
อืม
เก้าสิบกว่าเสียชีวิตไอ้หนึ่งร้อยอ่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เสียชีวิต
อังกฤษจับไป
อ๋ออังกฤษจับไปแล้วเข้าพ่อพ่อก็จับไป
อืม
จับไปแล้วก็
ก็เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยเหรอ
ก็ อ๋อไม่ไม่ใช่ที่อาเสี่ยวหวา ก็เข้าในป่าแล้วเข้ามีเกี่ยวกับ
อืม
ลูกอะไรยักษ์ใครเข้าในป่าทางคอมมิวนิสต์เขาก็ตำกัก
อืม อืม
อืมก็จับแล้ว จับแล้วทั้งหมดให้ เข้าโรงพัก
อืม
โรงพักแล้วสามปีสี่ปีก็บ้องให้
บินนะบิน
ประเทศจีนแล้ว
ส่งให้ประเทศจีนเลย
อ๋อส่งให้ประเทศจีนแล้ว
ของดีเลยใช้
โอ้
อืม
คนมาเลยเยอะ
เมื่อก่อนนะ
อ๋อเมื่อก่อนทำไมอย่างนี้อ่ะใคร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 จับเข้าในป่ามาบอกทำไมผู้หญิงก็เข้าในป่าทำอะไรอ่ะไม่ไม่ให้กับถ้าไม่จับถ้าจับแล้วก็เข้าโรงพักทำไมก็เข้าในป่าเอาเหมือนต่อสู้เขา
อืม อืม
อืม
อืม
อ๋อ 你赶紧给他抓抓去监牢啊！
อ๋อ
个个都要走行，拿枪给他打，死就死是吗？
อืม มัน
他打就打了
ทุกกดที่อ่ะ
อืมตาย
啊！
ตอนนี้
ก็ตาย
มันรังเก
哦，เยอะมาเลยก็อย่างนี้
อืม
อืม
ก็ก็คอมมิวนิสต์เยอะ
อืม
ไม่มีข้าวกินอ่ะ一年一年อ่ะ
ใช่ถูกต้อง
一年啊没有看过一粒米啊，你相信吗？
อายีซื้อสมอ
吃什么？
ในป่า
吃吃ในป่าอะไรหาสัตว์อะไรกินได้ก็กิน
กินได้ก็กิน
อืม
หนึ่งปีไม่เห็นข้าวสารหนึ่งเม็ด
อยู่ในป่าเกี่ยวกับเก็บเป็นคอมมิวนิสต์
หนึ่ง หนึ่งปีไม่ได้เห็นข้าวสารหนึ่งเม็ด
เออ
แกชื่ออาก้าอยู่มั้งเนี่ย
อืม ยับกัน
แกที่
อาก้าทำเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่ชื่อแล้วก็อากาศสุนัข
ก็ 什么是个？
ปืนสมอ
ปืนปืนปืน
ไปไหน
ปืนสมออายีใช้เมื่อก่อน
เออกับกับปิ้ง
อาก้า
กับกับปิ้งกับปิ้ง
คาบินคาบิน
คาบิน
กับปิ้ง
ไม่ใช่คาบิน
อ๋อ
กับปิ้ง
คาบินไม่ใช่อากาเกี่ยวกับคาบิน
กับปิ้งนะอ่ะสกาใช้ได้
อ๋อ
什么枪都有
แกชื่อคาบินแกก่อน
什么枪都会用的什么枪都会用的
ฮะ อ๋อ
嗯
อืมอืม
本来ก็ใช้ได้
อ๋อ
ต้องหัก
ปืนอื่นก็ได้เกี่ยวกับ
อายีหัดเป็นหมดเลย
ต้องหักถ้าไม่ไม่ไม่หักถ้าถ้าเต็มปอถ้าอะไร ambil di sini apa ah
เอ็มฟูแกขายไหมแกขายเอ็มฟูไหม ติ๊กทำดิที่แกคว้างไปอยู่ตรงนี้
อ๋อ
tak boleh pakai ya
อื
ติ๊ก
ม
เออ
lah ada pun pakai ได้
ถามดิที่แกคว้างอยู่ตรงนี้ดิ
ปืนใหญ่มีไหมปืนใหญ่แบบนี้
ทำไปฟังไหมถามเนี่ย
อืม
อืม
ปืนใหญ่มีไหม
ติ๊กแกถามหน่อยดิ
มีคุณยายอะ
ปืนปืนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแกกันตอนแป๊บเดียว
บันไดมี
มีอ่ะ
จะคัดจะคัดลงแกไปดี
เดี๋ยวสองสามนั้น
ปืนใหญ่ก็มีเกี่ยวกับอาบีจี
โอ้ อยู่ร้อยกว่าคนอยู่ที่ไปแกไอ้
เอา ร้อยกว่าคน
pasukan pasukan pasukan
อื ม
อาบีจี มีปืนใหญ่เกี่ยวกับเออมา
เออมีอ่ะ
wanita
ก่อนมีปืนใหญ่อ่ะ
wanita
ถามดิแกฟังไหม
tiga sen
อืม
เออ
satu sen
ที่แกยกยกไปมี ไหม
dua dua puluh tiga puluh
อืม
อืม
sedang ni 有两两三个手都有
มี อืม
管你的
เดี๋ยวเราเอาไปขายท้องมันดิ
女同志啊，
มีธงเชื่อ
ได้ไหมไอ้ลาว
嗯，很多啊，
อ๋อ อ๋อ
煮饭应阳他们也很会打仗的啊。
อ๋อ
哦，你看阿东他们，阿东很厉害的，打仗啊。
是啊是啊
哦，
ตาตี
อ๋อ
啊，张行咩张行啊，全部半败。
อ๋อแม่จะแม่จำศีล
มีไหมนี่
嗯
ไม่ทำที่เดี๋ยวเดี๋ยว
嗯，
ถามเลยเดี๋ยวเราไปขายน้องคน
这很多都会打，
ถาม
อืม
ถามที่เชื่อเราทีนี้
不输过不输过，
ไอ้มีฝังไหมไหมที่นี่บอก
ถามที
好来，
ฝังปืนฝังปืน
วัดต้องการไปเลยทีนี้
什么红灯？
แล้วก็ก็ผมจะตา
打枪啊？
แอบอ่ะ
เที่ยงอยู่ใคร
ทำทำเลย
会啊，
อยู่อะ
เพื่อที่เป็น
เหี่ยวมา
我没有，现在离婚。
กูเข้าไม่เป็น
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์พี่
有你你没离婚了？
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
อืม
没有了，
ไม่อยู่แล้วไม่มีแล้วเขาบอกเออ
全没有了，没有没有办了。
ไม่มีแล้ว
อืม
อันนี้แกรู้ไหมอันนี้
那你还有没有了？
เขาส่งไปนู่นแล้วพิพิพิธภัณฑ์
อืม
อืมอืม
อืม
还有那些乐高乐高没有买，
โอ้เสียดาย
ใช่
在文那边，
เอา
เอาเอา
那边
วนนะ
วนนะ
他拿回来，他一直借去也不肯还我，
อันนี้ไปขาย ขายพันไม่ได้ตังค์เดี๋ยวนี้ต้องสงสารมัน
留买买来打打打来打山猪打什么的啊？
ใจ
อืม
哦，现在我那我借去不肯还，我前天
ดาว
เขาวัน
也打上去跟他讨，
เขาวัน
我不是啊，
นายไม่เอายืมไปกันก็ก่อน
อ๋อ
โคตรโคตร
อืม
ลูกกรด
โคตรบอก
เหี่ยวมามีเหี่ยวแหละ
ไม่
没有，
มีอยู่แล้ว
ยืมเลย ไม่ยืม
全部那个烧掉了，
เศร้าเตี้ยวแล้วอ๋อ
烧掉
สามปีละ
อ๋อ
很多，你看那里
เขาเก็บซะแล้ว
他们把嘎哈贝都这个说明我们和平了，我们不要战争了咯。
อ๋อ
外面很多人呐、啊，中国、英国、美国这个记者几都来参观呐、啊。烧枪的时候，你还没有，你还没有出世啊。
อืม อ๋อ สาวเชียงอ่ะ อืม อืม
烧枪几次？那个是多三四年了，你还没有出世，在那边吗？在那个
สาวเชียง
ได้ได้ลูกยิงมาตัวนึงไง
地方烧枪的，那边我们出去啊，
อืม 那边啊
哦，飞机场，入境那边，
อ๋อ
个地方烧枪的，
มาขายต้องบอกเอาต้องโก
bakar itu
อืม
ถ้ามันทำอะไรจะขายแบบนี้ก็ไม่ซื้อเลย
senapan ah, banyak semua ambil pergi.
ส่วนแกจะเอาไว้เลี้ยงเรา
อืม
Saya tak
ตัวเมีย
tak buat itu
อืม
ไม่เข้าในป่าแล้วใช่ไหม
บอกเขาว่าพันตัวนั้น
อืม
เรา做平民做做群众了，做做
นี่ไง แต่นี่กูไปช่วยบอยที่ได้กูเลยขาย
做泰国公民了，所以我们就和平。
พยายามไม่ดูเลยบอกเลยเขาตัวสองละพัน
几多记者来啊，
อ๋อ
美国、泰泰国最多的了，
เออสองพันขายแบบ
อ๋อ
马来西亚、英国到处去，每个国家记者都来参观，
ขายกันง่ายๆนะเรา กันเองกันสองพัน
อ๋ออ๋อ
เออก็บอกเขาพันขาย
那时候很热闹，
มันเอา
อ๋
几十年了，
เออมันเอาเลย
อ
说明我们不要战争，我们要和平，我们把枪全部烧掉嘛。
เออ
อ๋อเหรอ
สองตัว
嗯，这样
อ๋อ
หลุดไปตัวนึงอีกตัวมันกัดไง
现在有些有一些这留在那个什么，
กัด เออกลัวหรอกกัดจริงกัดแต่เมื่อกี้กัดแล้วแต่ว่ามันไม่ไม่มีเขี้ยว
留在那个博物馆呀，这个
อืม
ไงมันแดงเลย
是留来做纪念的，给人家看的。
是啊
哦，其他全部烧，很多
ไม่ยังหลุด
嗯对
地雷枪、炸弹，然后子子弹几多啊！
หาที่นี่ไม่เข้าเลยกับแมวหลุดแล้วอ่ะ ไม่เข้าเลย
อืม
哇，响啊！
แล้วมันบอกกันมันบอกบอกมันไง
一个在那边烧半天都响哦，
บ้านเชียงอ่ะอ๋อ
对，哦，响半天哦。
พอพอพอมันจะเข้าเตือนเลย
因为很多记者到处记者都来参观，看看我们是不是这个真正要和平的啊，
บางทีที่ว่าปลาตีตายนะกับแมว
อืม
哦，真正把这些东西烧掉，你要造出来嘛，要给
สองพันแล้ววันนั้นนะ
อืม
人家看嘛，是吗？
อืม
จะตีตายเลยหรอมั้ง
说明我们是是
ไม่หรอ
不要战争了，我们要和平。我们战争为什么我们要打？要要要进进那个三八年？
แล้วคนเขาลุกลาน
是被迫啊，
อืม
อืมที่ว่าเขาต่อสู้รบนั่น
哦，营地都
อืม
โบฐานอังกฤษมายิง
不要给你活下去啊，是吗？
อืม
ข่มขู่
ข่มขู่ข่มขู่คนจีนเหรอ่ะ
เออ
嗯，
เออใช่
到到
ดู
คนคนจีนที่คนจีนนี่ก็ตั้งงานนั้นเนี่ยตั้ง
他在马来亚，他dulu dulu 马来亚，tak ada ada sinapan bertempur ah, tak boleh
ตั้งกลุ่มคอมมิวนิสต์ขึ้นมา
อืม
hidup ah.
เออ
Hmm.
ได้ชนะไหมไอ้ยี
啊？
ชนะไหมกับอังกฤษ
อะไร
สู้กับอังกฤษใครชนะ
ใครเหรอ
ถ้ามีขึ้นก็อังกฤษนะตาแล้วก็จะ สวยสวยแล้วก็
打仗
อ่าตาสร้างนะใช่
有打
อ่าอ่า
哦，他来进攻我们就打了，
อ๋อ
我们有战壕。
มาคือแกว่าตั้ง
อืม
คอมมิวนิสต์แกไล่จนออกเลย
Dia meng, dia mengarang ah, mengarah saya
อื ม
ตัวเขา
saya tempo
อืม
อืม
全部打了。太平我们就就不打，他来，他跟我们打政治上就讲话咯，就大家เป็นพ่อนเป็นพ่อนอย่ายิงอย่ายิงกลับบ้าน
อืม
อืม
กลับกลับแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านเขาอืม
อืมอืม
ถ้าถ้าเป็นคนไทยทหารคนไทยเขา
อืม
อืม
มาแล้วมาแล้วเราก็อะไรลาจิงเป้า
ลาจิงเป้าอ๋อ
อ๋อ 通知
อืมอืม
通知战斗组
เขาเขาบกตรงไงว่าคนไทยเดี๋ยวเขาไม่สู้กัน
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่สู้
อืมอืม
ไม่สู้ก็อะไรคนไทยคนไทย
อืม อืม
ทหารไทยกลับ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 
อืมอืม
ไม่ต้องถ้าเป้ที่ฟันเยอะๆ放在我们那边
อ่า
都在外面不不演过夜嘛，
อืม
然后他就要进攻我们，我们就不打他。
เดี๋ยวบถึงลำบากมาก่อนกัน
อืม
วางอีคามมึงไปไปที่นึงเป็นสิบสิบว่าโล
啊，เขาเข้า อ๋อ
อืมอืม
ข้าวสารแล้วก็ของกินสัมภาระอะไร
อ๋อ เราไม่ยิงเขา เรียกเขาไปไปไปเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน ไม่ไม่ใช่ถ้า有是马来兵，他就很
อืม
เอามาหลายปิ้งอ่ะ
坏哦，
อืม
马来兵他就
คนอิสลามอิสลาม
伊斯兰itu
อืม
อิสลามอืม
马来呢，马来呢，
มาเลย
哦，tempo
โบมาหลายปิ้งก็อันนู้นเลยโบอิสลามมาเลย
อืม
伊斯兰
อ่า
马来
อืม
อยู่ที่มาเลย
兵就马来亚的，
อ่ามาลายา
很坏呀，
อิสลามมาเลย
嗯，
อืม
没有没有很少，一年没有看过一粒米，你相信吗？
อ่า
Satu tahun 呢，tak ไม่เห็นข้าวสารหนึ่งเม็ด
อืมหนึ่งปีใช่ไหม
อ๋อ
หนึ่งปีไม่เห็นในข่าวสารหนึ่งเม็ดเลยเรื่องเออ
ทุกสิ่งที่
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ชื่อ
กินวัวมัน
หาอะไรก็กินผลไม้ก็มีกิน
ชื่อสมออ๋อ เขียนว่ามัน
อะไร
หาของป่ากินแบบว่า
อืม
แหวนจะไม่ป่าอะไรกินอะไรก็จะกิน
หมูป่า
อืมหมูป่าก็กิน
หมูป่าก็กิน
แล้วอยู่กี่คนทั้งหมด
โอ้
หลายคน
เลยเลยกว่าคน
ร้อยกว่าเองอ่ะ
อืมเลย
นึกว่าเป็นพัน
还有很多部队的，有十二支，哎哎，八支，十二支，十一支，还有很多民营的，
อ๋ออยู่เป็นกันว่าเป็นเป็นแบบว่า
嗯，当摩索嘎摩索嘎
มีสิบเอ็ดใช่ไหม
摩
อืม
ถึงสิบสอง
索嘎เนี่ย
มีสิบ
อืม
嗯，你三三四คนอะไรไอ้กงเลยอ่ะ
สามอยู่ใน
อ๋อหนึ่งกองร้อย
ใจกันอ๋อ
อืมหนึ่งกองร้อยมีกองร้อยสิบแกว่าแกอยู่กองร้อยสิบเอ็ดแล้วกอง
อย่างนี้
อ๋อ
ร้อยสิบสองกองร้อยสิบสาม
อ๋อ
มีกี่
อืม
มีอย่างมีคนเยอะๆ
มีกี่
ลอยว่าคนนั้นคือกองร้อยหนึ่ง
ทำอะไร เป็นอะไร
เอ่อ
หนึ่งกองร้อยเออ
มี
เออ
แกว่า
มีกี่กองร้อย
ทำงานทำงาน
หนึ่งกองร้อย
orang ramai ya,
อ๋อ
ah banyak orang.
หนึ่งกองร้อย
อืม
你看ต้มทำไม
อืม
小明那些破战心啊，都做民运的
อืม อ๋อพอจันสิน
อีกทาง
啊，做联系群众。
อืมอืม
งาจียกหม้อ
ห้านาที
อ่า
所以
โอเค
เราไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่มีข้าวสารกินเดี๋ยวนี้ของอยู่ที่ในป่ายัง
อืม
สวัสดีครับ
มีสิบปี
มีอีกเหรอ่ะ
กินได้
มีเยอะไหม
ข้าวสาร
เยอะไหม
อยู่
เยอะ
ยังมีสิบปีกินได้
อืม
เออ
ถ้าร้อยกว่าสองร้อยคนนะ
เออ
ร้อยกว่าสองร้อยคนนะ
กินสิบปี
เออ
ก็ไม่เป็นไร
โอ้
เบา
ใครเคยซื้อ
ร้อยว่าสองร้อย
วอ
ก็ซื้อ
คน
วอเยาชี่
มี มีนึงเขา
你要去那东
เยาชี่在哪里
มี
你那里在我不懂，
อืมต่อสู้กับฝรั่งเศส
อ๋ออายุ不懂谁懂
我不懂，就很多人不回马来亚了，
อืม
很多人懂，
ต่อสู้กับพวกอังกฤษเนี่ย
呃，东南西北，sini sini sini sini,
ช่องเกี่ยวเกี่ยวเขา มี ใช่
empat tampak ah, apa apa
ทีมแก
东南西北叫什么？
อืม
东南西北叫什么？
จงหนันซี
ต้องจะเป็น
哦，就是说
อืม
อ๋อ
东南西北都常有啊，四个方向啊，
อ๋อ
常有米，常有糖有，有有有什么糖油？你从这边敌人来打，然后我们从这边撤退，又去那边挖；从这边撤退，又去那边挖，
อืม
满山都是东西啊，
อืม
不是开玩笑的哦，没有都没事。
อืม
哦，他卖米黄有去看没？十ปียี่สิบปีอ่ะ
อืม
苦苦哦啊，靠山ก็สวยสวยเลย
อืม
อ๋อ
嗯嗯，四二四二三四年挖出来米很漂亮，
是了是了
就是老一点啊，但是很美，很漂亮。
เสียแล้ว
อืม
卖卖霞，
อืม
ไม่เสียเก็บไว้ในถังถังที่ว่าสีดำนั้น
卖霞，嗯，这就是糖呢。
อืมอืม
ถังสีดำของแกที่ว่าถังของเขาอัน
อืม
เคยเห็นใช่ไหมตอนเคยเห็นเนี่ย
อืมอืมเคยเห็น
อันแรกไอ้ในถังอันแรกเก็บไว้นานข้าวสารนะ
อืม
เก็บไว้เป็นสิบปีก็ไม่เสียข้าวสารนั้น
ข้าวสาร อ่ากี่สิบปี
อืม
อืม
เพียวเลี่ยงอ่ะไอ้ยี
漂亮，
อืม
就是老一点，甜一点นะนานแล้ว
อันนั้นถังดำมันที่
อืม
ประมาณ
ว่าอยู่ข้างที่นี่อันเลยทั้งนั้น
ยังกินได้
อืมอืม
อันนั้นถังนั้นเก็บว่าเก็บไว้
ก็
ข้าวสารไม่เสียสิบปีอันไม่เสีย
kertas satu mah tempo ya
เออ
อื ม
pergi sana
ข้าวสารข้าวสาร
ada, pergi sini ada, pergi sana ada,
ของกินอะไรแบบเนี้ย
pergi sebelah mana,
อื ม
Uno mana pun ada
อืมอ่ะ
อืม
itu belah makan.
มาเก็บบอกไงเออเออ
Ah, sampai sana orang pergi cook lah,
เออ เออเออ
อืม
ทั้งนั้นนะ
golek lah.
ไม่เสีย
อืม
ไม่เข้าร่วมกันเลยพันเนี่ยเก็บไว้ปิดคว้าไว้ดีใช่
ไอ้狮子
งั้นงั้น
อืม
哎เคยไปไหม
ไม่เคย
คุณ
อ๋อ
คุณอิสลาม
ก็ว่ามีเป็นรอยรอยมาก่อนเขาเจ๊
ไอ้ Gaji men sepuluh
ทั้งนั้น
อืม
tak biasa pergi
ไม่รู้ฟังภา
ไม่รู้หวัง
ภาษาอิสลามเหรอ
ไม่เสียทั้งนั้นเออ
อ๋อช่างอิสลาม
ไอ้ทั้งนั้น
โอ้
ada pimpinan
พุทธเจ้า
ได้เลย เหรอ
pimpinan Islam dia mia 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 ก็
ใช่
orang Cina
อ๋อ
ah pimpinan banyak orang pimpinan
อ๋อ
อืม
Agus Agus apa siapa banyak banyak orang sekarang
อืม ใช่ ของกิน นะที่ว่าเก็บไว้นะ
saya lama tak pergi lah
อืม
สิบ ปีก็ไม่เสียเก็บไว้
Sukirin Sukirin Sukirin
สุคิริน
Cuma Sukirin ไม่เคยไปอ่ะ
ไม่เคยสุคิรินไม่เคยไป
Sukirin อ๋ออิสลามเดียวเดียวกงเลยก็
จริงอ่ะ
อืม
สองสามร้อยคน
กูบอกนะรู้อยู่
อืม
เราเรา 有一次我们合起来三百多人，两个部队，
อืม สามไปก็เลยน่ะ
ซานปลายต่อเหลิน
嗯，
สามร้อยว่าคน
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าคนนะ
สามร้อยว่าคนอ่าสามไปก็เลยสามร้อยว่าคน
เพิ่นเพิ่นฮอะไรวะ เฮ起来合起来
เออ
不是三ร้อยกว่าคนนี่还有这边民营那边民营
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะผู้หญิงผู้ชายผสมกันเลยอ่ะ
啊哈啊
ผู้หญิงผู้หญิงกับผู้ชายแยกไหม
หมอแกเป็นหมอ
อ๋ออ่ามีเยอะเยอะอ่า
ไม่แยก
หมอรักษาคน
อ่าเยอะเป็นเป็นอะไรหัวหน้าผู้
อ๋อเป็นหัวหน้า
ผู้ผู้หญิง
จริงๆนะนี่
อ๋อ
อ่านี่อยู่
เรื่องจริงแกพูด
หลายหลายหลายคนสาม
เออแกเป็นหมอ
tiga cc
อ๋อ
orang putih orang namanya apa satu cc dua puluh dua puluh orang dua puluh lebih orang mana
ไอ้ตอนยังไม่ เกิดไอ้ตอนยังไม่นั่น ยังไม่มานี่ดี
itu
เออ
อืม
เราก็ยังไม่เกิดที่
punya สองร้อยกว่าสามร้อยคน
อยู่บ้านอะไรกัน
อืม
ที่นี่ก็มี sana มี
เรากัน
อืม
bukan satu tempat saja.
เดี๋ยวว่า ตอนนี้ติดกันเนี่ย
อื
Sini ada
ม
apa
เออ
komunis, sana ada komunis.
อืม
我们有联络的嘛，在部队，这个部队跟那个部队有联络的，就跑山路啊，跑山路，
อืม อืม อ๋อ
做交通跑山路，
อ๋อ
是尽量我抓鱼啊，
อ๋อ
哦，厉害。那鱼
วางระเบิดไว้ข้างทางซึ่งที่
那鱼叫
อืม
เออเออมีกัน
密密麻麻啊，ไป
วางระเบิดสุย
ไปจับปลา
วางระเบิดทหารเหรอ
ฮะ
วางระเบิดทหารเหรอ
อ๋อ
อืม
ไม่
มันก็
ไม่อยู่บางค่ำนี่กันเรากันนี่อยู่บางค่ำกันนี่
<laughs>
เออ เอออยู่บางค่ำกันนี่
จำ จำได้มั่งไม่ได้มั่ง
เออ จำได้ไหมไม่ได้จำได้ไหม
ลืมเลย สิบสิบว่าปีนะ
หนังศึกษา
กี่สิบปีแล้วอยู่ที่ข้างอยู่ที่ในป่าก็ไม่ไม่ทำอะไรต่อสู้ก็มีต่อสู้ก็天天练操啊，
อืม เจนเจนเน้นชาวอืม
练操啊，做运粮啊，放哨啊，全部有工作的，
อืม อืม
男女一样的。
ไม่มีงานทำอ่ะ
มีมี
嗯，你想想
เจ้าสมอกง
做有开发也有种菜，
อืมอืมปลูกผัก
嗯啊，
ปลูกผัก
อ่าแล้วก็ทำอย่างนู้นอย่างนู้นมีไม่มีเป็นกองงานเพราะว่า
ปลูกผักก็มีปลูกเอาหมูหมูสูปลูกอะไร
อืม
เออเออข้าวสารไอ้ข้าวปลูก
กองงานปลูกผักกันทั้งนั้น
哦，
อืมอยู่ข้างข้างขาย
呃，巴黎巴黎，
อ๋อปารีส
啊，
ผานูโอ้สวยๆพี่แกปลูกแต่ก่อนแกว่า
种种种ปลูก
อืม
ตะบันตะบัน
อ๋อ
มาปลูกกิน รัดนัดในเหรอตรงนั้น ไม่มีรัดนัดที่อะไรนะ